ทุกข์ทั้งหลายที่เราเผชิญอยู่ในชีวิตไม่ได้เกิดจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่รากเหง้าที่แท้จริงมักซ่อนอยู่ในใจของเราเองสิ่งที่ทำให้ใจเราหนักสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าทุกก้าวเดินนั้นเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าก็คือ ความยึดติด เรายึดในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสยึดในความคิดคำพูดและการกระทำของผู้อื่น ยึดในสิ่งที่อยากได้ยึดในสิ่งที่ไม่อยากเสียยึดแม้กระทั่งในความรู้สึกว่า นี่ของกูนี่ของเราจนลืมไปว่าแท้จริงแล้วทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงสิ่งชั่วคราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามธรรมชาติ เมื่อใดที่เรายังยึดติดเราก็เหมือนคนที่กอดถ่านไฟแดงเอาไว้แน่นหวังว่าสักวันมันจะกลายเป็นเพชรแต่แท้จริงแล้ว มีแต่จะเผาใจให้ร้อนรุ่มเจ็บปวด และเต็มไปด้วยความทรมานหากวันหนึ่งเรามีปัญญาเห็นตามความจริงว่าสิ่งทั้งหลายเกิดขึ้นแล้ว ก็ดับไปไม่ว่าเราจะกอดรัด หรือผลักไสมันก็ไม่อาจคงอยู่ตามที่ใจต้องการได้เลยเมื่อเข้าใจตรงนี้ความหนักก็จะเบาความคับแค้นก็จะคลายและใจเราจะได้สัมผัสถึงอิสรภาพที่แท้จริง การวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้งหรือไม่รับผิดชอบแต่หมายถึงการวางใจ ให้เป็นอิสระ จากการครอบงำของความอยากและความยึดการทำหน้าที่ในชีวิตก็ทำไปด้วยความรู้สึกเบาสบายไม่ต้องแบกเกินกว่าที่ควรแบกไม่ต้องเอาทุกสิ่งมาเป็นของตนเองเมื่อทำได้เช่นนี้เราจะพบว่าทุกข์ที่แท้จริงค่อยๆหมดไปไม่ใช่เพราะโลกภายนอกเปลี่ยนแต่เพราะใจเราเรียนรู้ที่จะอยู่กับโลกโดยไม่ยึดติด เมื่อวางลงได้เราจะรู้สึกเหมือนคนที่ปลดหาบหนักออกจากบ่าเดินเบาเหมือนลมใจโล่งเหมือนฟ้าทุกสิ่ง ยังคงหมุนเวียนเปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยแต่เราจะไม่ถูกซัดสายไปตามคลื่นอีกต่อไป ความสงบความเย็นและความสุขที่แท้จริงก็จะปรากฏขึ้นในใจความจริงของชีวิตที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นชัดนั้นง่ายแต่ลึกคือ สิ่งทั้งหลายไม่เที่ยงสิ่งทั้งหลายเป็นทุกข์และสิ่งทั้งหลายไม่ใช่ตัวตนแต่เพราะใจเรามักจะห่อหุ้มด้วยความหลงเลยไปเข้าใจว่าสิ่งที่จับต้องได้สิ่งที่ทำให้เราสุขสิ่ง ที่ทำให้เราพอใจนั้นคือของแท้ของถาวรจึงกอดเอาไว้ด้วยแรงปรารถนาอย่างสุดกำลังแต่ยิ่งกอดไว้แน่นเท่าไหร่ก็ยิ่งบีบหัวใจตนเองมากเท่านั้น คนเราจึงมักวิ่งตามสิ่งที่ไม่อาจได้ดั่งใจพยายามจะให้ความรักคงอยู่ตลอดไปพยายาม จะให้ทรัพย์สิน ไม่สูญสลายพยายามจะให้ชื่อเสียงยังคงอยู่กับเราตลอดเวลาหรือแม้กระทั่งพยายามให้ร่างกายนี้ไม่เจ็บป่วยไม่แก่ไม่ตายความพยายามนั้นไม่ใช่สิ่งผิดแต่หากเราหลงไปคิดว่ามันจะเป็นไปได้ตามต้องการเสมอก็เหมือนสร้างเงื่อนไขแห่งทุกข์ไว้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว เมื่อเกิดความสูญเสียความไม่สมหวัง หรือความเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ใจที่เคยยึดก็เหมือนถูกฉีก ถูกกระแทกกลายเป็นบาดแผลลึกๆความเจ็บปวดที่แท้จริงไม่ได้มาจากเหตุการณ์แต่มาจากความยึดมั่นว่ามันต้องเป็นของเรามันต้องเป็นอย่างใจเราและเมื่อความจริงไม่เป็นเช่นนั้นใจเราก็พังลงอย่างหนัก ลองพิจารณาให้ลึกลงไปเราจะเห็นว่าแม้ความสุขที่เราเคยยึดว่ามันเป็นของเราก็ไม่เคยอยู่กับเราได้ตลอดไปเลยทุกความสุขนั้นก็เปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัยไม่ต่างอะไรกับดอกไม้ที่บานไม่นานก็ร่วงโรยแต่เพราะใจเราไม่ยอมรับความจริงจึงกลายเป็นการแบกภาระที่หนักขึ้นทุกที ถ้าวันหนึ่งเราหยุดวิ่งตามและหันกลับมาสังเกตตรงนี้เราจะเริ่มเข้าใจว่าสิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์ไม่ใช่โลกแต่เป็นการตีตราโลกด้วยความยึดมั่นของเราเองเหมือนกับการเอาโซ่มาล่ามใจไว้กับสิ่งภายนอกทั้งๆที่แท้จริงโซ่นั้น เราสร้างขึ้นเอง การคลายการยึดไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องละทิ้งบ้านและทิ้งครอบครัวหรือปฏิเสธความรักความผูกพันแต่เป็นการฝึกใจให้รู้จักรักโดยไม่ครอบครองทำหน้าที่โดยไม่แบกเกินทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนจนใจเป็นทุกข์เมื่อทำเช่นนี้เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่าทุกข์ที่เราคิดว่าต้องทนอยู่นั้นค่อยๆเบาบางลงเหมือนหมอกที่ค่อยๆจางไปเมื่อแสงอาทิตย์ขึ้น ความยึดติดนั้นเหมือนใยแมงมุมที่มองไม่เห็นแต่พันธนาการใจเราไว้ทุกทิศทุกทางยิ่งดิ้นก็ยิ่งพันยิ่งพยายามหนีก็ยิ่งเหนี่ยวรั้งกลับมาสิ่งที่เราคิดว่าเป็นที่พึ่งพิงกลายเป็นสิ่งที่บีบรัดเราโดยไม่รู้ตัวเพราะความจริงแล้วใจที่ยึดคือใจ ที่ไม่เป็นอิสระและใจ ที่ไม่เป็นอิสระย่อมไม่อาจสัมผัสความสงบสุขที่แท้จริงได้เลย เรามักจะบอกตัวเองว่าฉันต้องได้ในสิ่งที่หวัง เขาต้องเป็นอย่างที่ฉันอยากให้เป็น หรือชีวิตต้องเป็นไปตามภาพที่ฉันวาดไว้แต่ทุกครั้งที่โลกไม่เป็นไปตามนั้นใจเราก็เหมือนถูกทุบทีละเล็กทีละน้อยความทุกข์จึงไม่เคยเกิดจากสิ่งที่เปลี่ยนแปลงหากเกิดจากการที่เราไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงนั้นต่างหาก ลองมองดูชีวิตประจำวันอย่างง่ายๆแม้กระทั่งความหิวเมื่อหิวเราก็อยากกินกินเสร็จก็อิ่มแต่อิ่มไม่นานก็หิวอีกนี่คือวงจรของความอยากที่ไม่มีที่สิ้นสุดถ้าใจไปยึดว่าฉันต้องไม่หิว หรือฉันต้องหาของอร่อย ให้ได้เสมอใจก็จะกังวลไม่รู้จบแต่ถ้าเราเห็นว่าความหิวก็เป็นธรรมดากิน เพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกินใจก็จะไม่ทุกข์แม้หิวก็แค่รู้แม้อิ่มก็แค่ผ่านไปไม่มีการก่อเกี่ยวเกินจำเป็น ความรู้สึกน้อยใจโกรธเกลียดอิจฉาล้วนมีรากมาจากความยึดทั้งสิ้นน้อยใจเพราะยึด ในความคาดหวังว่าเขาต้องเห็นคุณค่าเราโกรธเพราะยึดว่า ต้องได้ดั่งใจอิจฉาเพราะยึดว่าของที่เขามีควรเป็นของเราทุกอารมณ์ที่กัดกินใจเราเหมือนเปลวไฟเล็กๆที่เผาเราจากข้างในความร้อนนั้นไม่เคยเกิดจากใครอื่นแต่เกิดจากการที่เรา ถือ อารมณ์เหล่านั้นไว้แน่นจนเกินไป การวางคือการรู้เท่าทันว่าไฟนั้นร้อน และไม่จำเป็นต้องกอดมันไว้ต่อไปการวางไม่ใช่การผลักไสแต่คือการเปิดใจยอมรับว่าทุกสิ่งมาแล้วก็ไปไม่มีสิ่งใดที่เราจะสั่งให้คงอยู่ถาวรได้แม้ร่างกายของเราเองก็ยังไม่เคยฟังคำสั่งใจเราเลยจะเจ็บป่วยหรือแก่ชราก็ไม่เคยถามเราสักครั้ง ถ้าใจเราเรียนรู้ที่จะเห็นสิ่งเหล่านี้อย่างตรงไปตรงมาใจจะค่อยๆคลายการยึดความโกรธก็เบาความอยากก็จางความกลัวก็ลดลงเหมือนเชือกที่เคยมัดแน่นค่อยๆคลายออกจนเราหายใจได้สะดวกขึ้น ทุกข์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ตรงหน้าเท่านั้นแต่เกิดขึ้นเพราะใจเราเข้าไปใส่ความหมายเข้าไปตีตราและเก็บเอามาเป็นของเรามากกว่าสมมุติว่ามีคนพูดคำหนึ่งออกมาหากใจไม่ยึดไม่ถือคำพูดนั้นก็แค่เสียงที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปแต่ถ้าใจเราเผลอเอามาผูกกับความรู้สึกเช่นเขาดูถูกฉัน หรือเขาไม่ให้เกียรติฉันเสียงที่ดับไปแล้วกลับกลายเป็นหนามที่ทิ่มอยู่ในใจไม่เลิกราทุกข์จึงไม่อยู่ที่เสียงแต่อยู่ที่ความยึดมั่นในเสียงนั้น ในทำนองเดียวกันเหตุการณ์ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็เป็นเพียง คลื่นที่มากระทบแต่ใจเราต่างหากที่เลือกว่าจะเกาะคลื่นนั้นไว้หรือจะปล่อยให้มันผ่านไปถ้าเกาะไว้ใจจะถูกซัดสายไปตามคลื่นไม่สิ้นสุดแต่ถ้าปล่อยใจก็จะยืนอยู่บนฝั่งอย่างมั่นคงไม่ว่าโลกจะปั่นป่วนเพียงใดใจก็ยังคงอยู่ได้อย่างสงบ การเห็นตามความจริงเช่นนี้ต้องอาศัยการฝึกสติสติเปรียบเหมือนแสงไฟที่ส่องเข้าไปให้เห็นว่าสิ่งที่เราเรียกว่าทุกข์แท้จริงคือการทำงานของใจที่หลงยึดในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหากเราเริ่มสังเกตด้วยสติว่าขณะนี้ใจเรากำลังหวงกำลังอยากกำลังกอดสิ่งใดอยู่เราจะเริ่มเห็นโซ่ที่ล่ามใจและเมื่อเห็นชัดความโง่หลงก็จะค่อยๆคลายกำลังลงเอง การปฏิบัติในชีวิตจริงจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัวไม่ต้องรอไปป่าไม่ต้องรอไปวัดใหญ่เพียงแค่เฝ้ารู้ทันใจในแต่ละขณะเช่นเวลาที่รู้สึกโกรธให้หยุดแล้วมองว่าโกรธนี้ก็แค่ปรากฏการณ์หนึ่งของใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป เวลาที่รู้สึกอยากได้ของก็พิจารณาว่าอยากนี้ก็เป็นแค่กระแสของใจไม่ใช่ตัวเราที่แท้จริงการเห็นบ่อยๆจะค่อยๆทำให้ใจคลายจากการยึด เมื่อใจเริ่มคุ้นกับการเฝ้ารู้แบบนี้จะเหมือนเราได้ถอดแว่นที่เคยบิดเบือนโลกออกไปเห็นความจริงว่าสิ่งที่เคยทำให้เราทุกข์นั้นไม่ใช่ตัวโลกเลยแต่เป็นความคิดความยึด และการสร้างภาพลวงขึ้นมาในใจเองเมื่อเห็นดังนี้ใจจะเริ่มเบาเริ่มเป็นอิสระแม้จะยังอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์เดิมๆแต่ใจกลับเปลี่ยนแปลงไปโดยสิ้นเชิง ยิ่งเราศึกษาใจของตัวเองลึกเท่าไหร่เราจะยิ่งเห็นว่าความยึดติดนั้นเหมือนเงาที่ตามตัวเราไปทุกที่เงานั้นไม่ได้สร้างความหนักด้วยตัวมันเอง แต่เพราะเราหลงไปคิดว่ามันคือส่วนหนึ่งของเราจึงแบกมันไว้ทั้งที่ไม่จำเป็นความจริงแล้วเงาไม่เคยผูกพันกับตัวตนเลยมันแค่เกิดขึ้นเพราะมีแสงและมีรูปเมื่อเงื่อนไขหมดไปเงาก็หายเองเช่นเดียวกับความยึดที่เกิดขึ้นเพราะใจเราไปยึดถือในสิ่งที่ไม่อาจคงอยู่ได้ ทุกครั้งที่ใจพยายามบอกว่านี่คือของฉันนี่ต้องเป็นอย่างที่ฉันหวัง เรากำลังสร้างเงาเพิ่มขึ้นโดยไม่รู้ตัวแต่ถ้าเราเฝ้าสังเกตให้ดีเราจะพบว่าแม้แต่ความคิดที่ว่าของฉัน ก็ไม่เคยอยู่ได้นานความรู้สึกที่ว่าฉันต้องการก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเหมือนน้ำในลำธารที่ไม่เคยไหลซ้ำความยึดติดจึงเป็นสิ่งที่ไม่มั่นคงตั้งแต่ต้นแล้ว เราจะไปฝากความสุขแท้จริงไว้กับสิ่งที่ไม่มั่นคงได้อย่างไร เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ที่จะวางลงความเบาก็เกิดขึ้นโดยไม่ต้องรอใจที่เคยกังวลเพราะกลัวเสียสิ่งนั้นสิ่งนี้พอเริ่มเห็นตามความจริงว่าไม่มีอะไรที่เป็นของเราแท้ๆเลยความกลัวก็จางไปเองใจที่เคยโกรธเพราะยึดว่า ต้องได้ดังใจพอเห็นว่าใจไม่สามารถบังคับโลกได้ความโกรธก็คลายตัวเองโดยธรรมชาติใจที่เคยเร่าร้อนเพราะอยากได้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลาพอเห็นว่าได้มาแล้วก็ต้องเสื่อมต้องจากไปเหมือนเดิม ความอยากนั้นก็ค่อยๆหมดกำลัง ความว่างที่เกิดขึ้นจากการวางไม่ใช่ความว่างเปล่าที่น่ากลัวแต่เป็นความว่างที่ทำให้ใจโปร่งโล่งเบาสบายเหมือนคนที่เคยแบกหินก้อนใหญ่ไว้บนหลังพอวางลงก็รู้ทันทีว่าเบาแค่ไหนการปล่อยวางไม่ได้ทำให้เราขาดแต่กลับทำให้เราเต็มเพราะใจไม่ต้องสูญเสียพลังไปกับการยึดในสิ่งที่ไม่มีวันอยู่กับเราได้จริงๆและสิ่งที่น่าสนใจก็คือยิ่งเราวางลงมากเท่าไรใจ ก็ยิ่งเป็นอิสระมากขึ้นเท่านั้นเหมือนท้องฟ้าที่เมื่อไรเมฆหมอกสลายก็เผยให้เห็นความกว้างใหญ่ไร้ขอบเขตใจ ที่ไม่ถูกยึดครอบงำก็มีคุณสมบัติเดียวกันคืออิสระกว้างขวางและสงบอย่างที่คำพูดไม่อาจบรรยายได้ เมื่อใจเริ่มเรียนรู้ที่จะไม่ยึดติดสิ่งที่ปรากฏขึ้นคือความสุขอีกระดับหนึ่งที่แตกต่างไปจากความสุขทางโลกโดยสิ้นเชิงความสุขทางโลกอาศัยการได้มาเช่นได้สิ่งของได้ชื่อเสียงได้คนรักได้ตำแหน่งแต่ความสุขเหล่านั้นมีเงื่อนไขว่าเมื่อได้มาแล้วต้องรักษาเอาไว้และสุดท้ายก็หนีไม่พ้นการเปลี่ยนแปลงพอเปลี่ยนแปลงใจก็เจ็บปวดอีกแต่ความสุขที่เกิดจากการวางกลับเป็นความสุขที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใดไม่ต้องอาศัยการครอบครองไม่ต้องรอคอยไม่ต้องกังวลว่าจะสูญเสียเพราะเมื่อไม่มีการยึดก็ไม่มีสิ่งใด ที่จะสูญเสียได้ คนส่วนใหญ่พยายามหาความสุขจากการเพิ่มพูน แต่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าความสุขที่แท้จริงอยู่ใน การลดละ การลดความอยากลดความหวงลดการยึดมั่นถือมั่นพอลดได้ใจจะเบาขึ้นเรื่อยๆ และความสุขที่ไม่เคยรู้จักก็จะค่อยๆเปิดเผยตัวเองออกมาเป็นความสุขที่สงบเย็นลึกและมั่นคง ใจที่ไม่ยึดติดเปรียบเหมือนผืนน้ำใสที่ไม่ถูกรบกวนมองเห็นความจริงชัดเจนไม่หวั่นไหวไปตามลมพายุของโลกภายนอกไม่ว่าคนจะรักหรือเกลียดจะสรรเสริญ หรือนินทาจะให้หรือจะพรากใจ ที่ไม่ยึดก็ยังตั้งมั่นอยู่ได้ ไม่ใช่เพราะใจแข็งกระด้างแต่เพราะใจรู้ความจริงว่าทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้ว ดับไปตามธรรมดา เมื่อใจเข้าถึงความสงบเย็นเช่นนี้จะเข้าใจทันทีว่าสุขที่แท้จริง ไม่ใช่สุขจากการมีมาก แต่คือสุขจากการวางมากวางได้มากเท่าไรใจ ก็ยิ่งเป็นอิสระมากเท่านั้นนี่คืออิสรภาพที่เหนือกว่าความสุขใด ๆ ในโลก เป็นอิสรภาพที่ทำให้ใจไม่ต้องตกเป็นทาสของความอยากความกลัวและความยึดอีกต่อไป สรุป ทุกข์ทั้งหลายไม่ใช่สิ่งที่ติดตามเรามาตลอด แต่เป็นผลของการที่เราไปยึดมั่นในสิ่งที่ไม่คงทน หากเข้าใจความจริงว่าทุกสิ่ง เป็นอนิจจังทุกสิ่ง ไม่อาจครอบครองได้และฝึกใจให้รู้จักวางลงความทุกข์ก็จะค่อยๆหมดกำลังเหลือเพียงใจที่โปร่งเบา และเป็นอิสระความสุขที่แท้จริง จึงปรากฏขึ้นไม่ใช่เพราะเราได้ในสิ่งที่อยากได้ แต่เพราะใจเราวางสิ่งที่เคยยึดติดลงได้ต่างหาก